เรียน ท่านประธานสภาที่เคารพผมชัยธวัช ตุลาธนผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกล ครับ ผมฟังหลายท่านอภิปราย แล้วมีความเห็นว่าจริงๆแล้วเราก็มีความเห็นร่วมกันอยู่หลายอย่างนะครับ ประการที่แรก ผมคิดว่าเราเห็นตรงกันว่าการรักษาความปลอดภัยให้กับบุคคลสำคัญ นะครับไม่ว่าจะเป็นประมุขของรัฐ องค์พระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์นะครับประมุขของรัฐต่างประเทศผู้นำทางการเมืองหรือแม้แต่บุคคลสาธารณะที่สำคัญนั้น เป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่อง หลักปฏิบัติสากล ประการที่สอง ผมคิดว่าเราเห็นตรงกันนะครับว่า ขบวนเสด็จของกรมสมเด็จพระเทพในวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้น ก็เจ้าหน้าที่ก็ได้ดำเนินการไปอย่าง เหมาะสมแล้วนะครับ ในอย่างน้อยก็ในแง่ที่ว่าไม่ได้ สร้างผลกระทบต่อประชาชนเกินสมควร ประการที่สาม เราก็ต่างเห็นตรงกันว่า เราไม่อยากจะเห็นเหตุการณ์อย่างวันที่สี่กุมภาพันธ์เกิดขึ้นอีก ตอนที่ ท่านที่เสนอญัตติท่านแรกนะครับขออนุญาตเอ่ยนามคือท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์ได้อภิปรายเปิดญัตตินั้น ผมฟังดูแล้วก็ผมดีใจนะครับ ผมดีใจที่ท่านเอกนัฏก็ได้เล่า ว่ายอมรับว่าตัวเองเนี่ยเกิดความรู้สึกโกรธ ในแว็บแรกที่ได้รับทราบเหตุการณ์ แต่หลังจากนั้นก็สามารถที่จะ สงบสติอารมณ์ได้ นะครับในกรณีของ ท่านเอกนัฏก็ด้วยเหตุที่นึกถึง พระราชดำรัสที่ว่าประเทศไทยเป็นประเทศแห่งการประนีประนอม เมื่อสงบสติอารมณ์ได้ ไม่ใช้อารมณ์โกรธ ก็คิดที่จะ หาวิธีหรือเสนอวิธีการที่จะบริหารจัดการ เพื่อไม่ให้เหตุการณ์ในอย่างในวันที่สี่กุมภาพันธ์นั้น เกิดการบานปลาย นำไปสู่การประทะขัดแย้งทางการเมืองที่ใหญ่โตกว่านี้ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ทีนี้ ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะบริหารจัดการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ให้บานปลายมากกว่านี้ ได้อย่างไรผมคิดว่านี่เป็นประเด็นที่ เราควรจะถกเถียงอภิปรายกันให้รอบด้าน ผมเองยังยืนยัน ว่าเวลาเราพิจารณา เกี่ยวกับมาตรมาตรการถวายความปลอดภัย ซึ่งสืบเนื่องจากกรณี สี่ กุมภาพันธ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับ เราไม่สามารถ ที่จะพิจารณาเฉพาะเรื่องกฎหมาย ระเบียบ แผนในการถวาย ความปลอดภัยได้อย่างเดียวเท่านั้น ผมขออนุญาตท่านประธานนะครับผมยกตัวอย่าง เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น ในบ้านเรือนของเรานี่นะครับ ที่กระทบกับการถวายความปลอดภัย ต่อ องค์พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์อย่างรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งก็ว่าได้ เพื่อเป็นตัวอย่าง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เคยเกิดเหตุการณ์ลอบทำร้าย ในหลวงรัชกาลที่เก้าและพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ที่เสด็จไปด้วย ระหว่างที่ พระราชดำเนินเสด็จพระราชดำเนินไปที่จังหวัดยะลา รุนแรงกว่าเหตุการณ์ที่ ผ่านมาสัปดาห์ก่อนหน้านี้ หลายเท่าครับ มีเกิดความปั่นป่วน ในขบวนเสด็จ และ เกิดการลอบวางระเบิด นะครับใกล้ที่ ประทับ ของพระองค์ นี่เป็นตัวอย่างนะครับว่า เหตุการณ์ในวันนั้นถ้าจะแก้ การถวายความปลอดภัยในวันนั้นไม่สามารถที่จะพิจารณาเฉพาะกฎหมายและแผนมาตรการในการถวายความปลอดภัยเท่านั้น เพราะสุดท้ายปฏิเสธไม่ได้ว่ามันไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความขัดแย้ง ทางการเมือง ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในขณะนั้น เหตุการณ์เกี่ยวกับการถวายความปลอดภัยหลายครั้งหลายกรณีจึงเกี่ยวข้องกับปัญหาทางการเมือง ปัญหาทางความคิดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เสียดายเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ใช้วิธีทางการเมืองเนี่ยครับจัดการเหมือนกันแต่ผิดทางไปหน่อย เพราะหลังจากนั้นเกิดกลุ่มฝ่ายขวาคือกลุ่มกระทิงแดงในขณะนั้น พยายามใช้กรณีที่เกิดขึ้นการลอบปลงพระชนที่เกิดขึ้นที่จังหวัดยะลา ปลุกปั่น กล่าวหาโจมตีว่ารัฐบาลขณะนั้นซึ่งเป็นรัฐบาลของนายธานินทร์ไกรวิเชียรว่าไม่มีความจงรักภักดีเพียงพอ จนกระทั่งนำไปสู่การรัฐประหารหลังจากนั้นอีกไม่กี่เดือน นะครับและกว่าประเทศจะฟื้นฟูไปสู่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ได้ก็ใช้เวลาหลายปี ย้อนกลับมาสู่กรณีที่เรากำลังอภิปรายกันอยู่ ผมก็ยังยืนยันว่าเราทราบกันดีนะครับ ว่านี่ไม่ใช่ปัญหา การ เกี่ยวกับการถวายความปลอดภัยอันเกิดจากเรื่องการก่ออาชญากรรมเพื่อหมายปองทำร้าย พระบรมวงศานุวงศ์ แต่มันเป็นปัญหาที่สืบเนื่องจากปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองและความขัดแย้งทางความคิด มันต้องยอมรับตรงนี้ก่อนถึงจะพิจารณาอย่างรอบด้าน ว่าเราจะจัดการบริหารจัดการการถวายความปลอดภัยและการแก้ปัญหาทางการเมืองที่เกี่ยวข้องอย่างไร แน่นอนวันนี้คงไม่ใช่วาระที่เราจะมาพูดกันเรื่องการแก้ปัญหาทางการเมือง โดยละเอียดนะครับแต่ผมคิดว่าอย่างน้อยประเด็นหนึ่งที่เราเรียนรู้ได้ จากกรณีของคุณตะวัน ก็คือว่า มันต้องมีปัญหาอะไรอย่างแน่นอนที่รัฐไทยสามารถทำให้ คนคนหนึ่งที่เขา แสดงออกทางความคิดเห็นทางการเมืองของเขา ด้วยการถือกระดาษแผ่นหนึ่ง และผลัก ให้เขาตัดสินใจทำในสิ่งที่ผมคิดว่าคนไทยจำนวนมากไม่คาดคิดว่ามีใครจะกล้าทำ มันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างครับ เมื่อประชาชนคนหนึ่งเขาอยากจะพูด แต่เราไม่อยากฟังเพราะมันไม่อยากไม่น่าฟังและไม่ต้องการให้คนอื่นได้ยินแล้วเราพยายามจะไปปิดปากเขา สุดท้าย เขาก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะตะโกนครับ แล้วมันก็นำมาสู่สถานการณ์ที่เราไม่พึงปรารถนาผมคิดว่าอย่างนี่เป็นบทเรียนอย่างน้อยอย่างหนึ่ง ที่เราควรจะพิจารณากันหลังจากนี้ โดยเฉพาะฝ่ายบริหารนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับผมขออนุญาตท่านประธานอีกสักเล็กน้อย ผมคิดว่าคนที่กำลังตะโกนอยู่ ด้วยความเคารพ ผมคิดว่า คนที่กำลังตะโกน ก็ควรจะไตร่ตรองว่า วิธีการอะไร นะครับที่ จะทำให้คนเนี่ยหันมาเปิดใจฟัง นะครับพวกเรามากขึ้นด้วย การตะโกนแล้วยิ่งทำให้ไม่มีใครฟังอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่มีปรารถนาเช่นกัน สุดท้ายไม่ว่าจะฝ่ายไหน ผมคิดว่าเราไม่ควรจะจัดการสถานการณ์ด้วยการผลัก ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งให้สุดขั้วไปมากกว่านี้ นะครับอย่างที่ท่านวิโรจน์บอกอย่าใช้น้ำมันดับไฟครับ ผมเองถ้าถามว่าวันนี้เราจะเสนออะไรไปยังฝ่ายบริหารฝ่ายรัฐบาลจากญัตตินี้ นอกจากข้อเสนอเรื่องการทบทวนกฎหมายระเบียบแบบแผนต่างๆแล้วผมคิดว่า สิ่งที่ฝ่ายบริหารทำได้คือกุศโลบายทางการเมือง ผมเองไม่สบายใจนะครับ ได้ยินสมาชิก ฝั่งรัฐบาล พูดกันถึง ถ้าไม่พอใจให้ไปอยู่ประเทศอื่น นะครับ หนักแผ่นดิน นิ้วไหนร้ายก็ตัดนิ้วนั้นทิ้ง นี่ผม ยังนึกว่าเราอยู่ในรัฐบาลจากการรัฐประหารนะครับ ผมคิดว่าเราเคยมีบทเรียนมาแล้ว ว่าการใช้ความจงรักภักดี มาแบ่งแยกประชาชนไม่สุดท้ายไม่สามารถส่งผลดีกับใครเลย เราเคยผ่านเหตุการณ์หกตุลามาแล้วสมาชิกหลายท่านพูดถึงผมขอเวลาอีกนิดเดียว มันสอนเราแล้วครับว่าสุดท้ายต่อให้ เราใช้กำลัง ใช้อาวุธร้ายแรงยิงเข้าไปสู่ประชาชนที่เราไม่อยากฟัง ฆ่าเขาตายการเมือง ลากเขาไปแขวนคอใต้ต้นมะขาม ตอกอก หรือกล่าวหาผู้คน จำนวนมากว่าเป็นคอมมิวนิสต์จนสุดท้ายเขา ไม่มีทางเลือกแล้วก็ต้องเข้าไปเป็นคอมมิวนิสต์จริงๆในป่า มันไม่ใช่ทางออกนะครับ สุดท้ายเราก็ต้องจบด้วยการแก้ไขปัญหาทางการเมืองนิรโทษกรรม เปิดโอกาส ให้คนที่เข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์มาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยมันไม่ มันวนลูปอยู่แบบนี้แหละครับ สุดท้ายครับ ผมก็หวังว่า รัฐบาลของเราสมาชิกผู้แทนราษฎรของเราจะมีสติ นะครับ แล้วก็ระงับความโกรธ อย่างที่ท่าน เจ้าของญัตติได้ เปิดเอาไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แล้วใช้กุศโลบายนะครับ ทางการเมืองแก้ปัญหา อย่าผลักใครให้สุดขั้วไปมากกว่านี้ แล้ว เพิ่มพื้นที่ตรงกลางให้มากที่สุดเพื่อให้ทุกฝ่ายที่เห็นไม่ตรงกันสามารถที่จะหาจุดร่วมกันได้ เพื่อให้ประเทศไทยเราออกจากความขัดแย้ง ที่เกิดขึ้นมาเกือบสองทศวรรษแล้วเพื่อเราที่จะได้ประเทศของเราจะได้มีสมาธิเดินหน้าไปเผชิญหน้ากับโลกที่ผันผวนมากขึ้นเรื่อยๆขอบคุณครับ